กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง BurnCam อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับช่อง BurnCam ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะ งานของช่องกูแซบเยอะมากๆเลยนะครับผมผมนี่แทบจะเจียดเวลามาทำคอนเทนต์กล้องมือถือให้ทุกคนดูได้ยากมากๆเลยนะครับผมวันนี้ก็อ่ะทำกันให้ดูนะครับ เดี๋ยวแฟนๆจะรอคอยกันนะครับ วันนี้จะเป็นคิวการรีวิวกล้องของตัว Redmi สิบ นะครับ ซึ่งหลายๆสื่อเนี่ยเขาทำกันไปหมดแล้วล่ะนะ แต่ผมก็เพิ่งจะมาทำให้ก็เก็บข้อมูลข้อมูลเขาซอสมาเรียบร้อยนะครับ เรื่องของรูปภาพต่างๆนานาก็ได้ไปลอง test มาให้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สุดคุ้มมากๆ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูสเปคกล้องของเขากันก่อนเลยดีกว่านะครับผมให้เลนส์หลักมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน f หนึ่งจุดแปด เลนส์ Ultra Wide ให้มา แปด ล้าน f สองจุดสอง Macro สอง ล้าน f สองจุดสี่ Depth สอง ล้าน f สองจุดสี่ อัดวิดีโอกล้องหลังที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม กล้องหน้าให้ความละเอียดไปที่ แปด ล้าน f สองจุดศูนย์ อัดวิดีโอกล้องหน้าที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกล้องหน้ากันเลยดีกว่า ตัวนี้กล้องหน้าเนี่ยจากที่ผมได้ไปลองถ่ายมานะ ใช้งานได้ดีมาก โดยส่วนตัวผมนะในราคานี้ screen tone นี่สวยนะครับทำหน้าชัดหลังเบลอนี่เก่งมากนะ ในที่แสงน้อยแน่นอนครับอาจจะมีอาการติดวุ้นๆบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเรื่องของการตัดขอบเนี่ยก็แน่นอนครับอาจจะมีกินเข้ามาบ้างตรงแก้มเล็กน้อย แต่โดยรวมนะผมว่าใน rate ราคานี้ถือว่าทำมาได้เก่งมากแล้วนะ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ใน rate ราคาเท่ากันเนี่ย Redmi เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพเนาะเรื่องของงานวิดีโอกล้องหน้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอัดได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้น ซึ่งถามว่าน่าเกลียดไหมส่วนตัวผมว่าไม่ได้น่าเกลียดเลย พอใช้งานได้กันสั่นเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนะ ไม่ได้มีกันสั่น อี เอส อะไรมาให้ แต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือ frame rate ของเขาเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยดูรู้เรื่องแล้วก็นิ่ง ดี อาร์ นะก็ไม่ได้ถึงกับว่าเก็บมาได้ดีมาก เขาจะเน้นตัวหน้าแบบให้สว่างไว้ก่อนเนาะตรงนี้ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยก็ทำได้ดี noise เยอะนะ อันนี้ต้องบอกก่อน แต่ frame rate ไม่ drop เลยนะครับ คือดูรู้เรื่องเลย คือเหมือนเขายอมมี noise เยอะแลกกับ detail นะแลกกับ frame rate เพื่อให้มันยังคงดูแล้วแบบคมชัดแล้วก็รู้เรื่องอยู่นะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมรับได้นะ ยิ่งถ่ายในร้านอาหารในที่ไฟแสงเหลืองร้านอาหารที่มันแสงแบบสลัวๆเนี่ยทำมาได้ดี แต่ติดอย่างหนึ่งคือวัดแสงเนี่ยผมว่ามันวูบวาบไปหน่อยอืมตรงนี้นะก็เป็นเรื่องของเฟิร์มแวร์ที่ต้องอัปเดตแก้ไขกันไปนะครับผมทีนี้เรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยทำได้ดีนะทำได้ดีเหมือนกันนะครับ เสียงคนอาจจะไม่ได้ดังมาก
<coughs> เป็นยังไงบ้างนะ แม่เช้านี้นะครับ อากาศดีซะเหลือเกินนะ แต่ว่า ฝนก็เหมือนจะตกอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
เก็บเสียงคนพูดด้วยแล้วก็เสียงรอบข้างก็เก็บมาหมดเลยเหมือนกัน ถามว่าฟังชัดไหมก็ถือว่าฟังชัดดีใน rate ราคานี้นะ ทีนี้จบไปครับผมในเรื่องของกล้องหน้าเราไปลุยกันเรื่องของกล้องหลังกันเลยดีกว่านะครับผมกล้องหลังเลนส์หลักเนี่ยทำมาได้ดีนะครับ detail สีสันในสวยงามเลยนะ มีการอัด sharp บ้างเล็กน้อย แต่โดยส่วนตัวผมผมรับได้นะครับการทำ เอช ดี อาร์ เนี่ยผมบอกเลยนะว่าทำได้เก่งนะเก็บภาพย้อนแสงท้องฟ้ามาเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับผมเสียอย่างเดียวที่ผมติดนิดเดียวคือเรื่องของ white balance เท่านั้นเองนะครับที่เลนส์หลักเนี่ยเวลาถ่ายอะไรที่มันติดสีเหลืองๆหรือว่าติดไปทางสีส้มเนี่ยมันจะชอบปรับ white balance ไปทางอมฟ้า ซึ่งมันทำให้สีเพี้ยนนะครับผมฟ้าจนบางทีโหอะไรที่ถ่ายที่มันเป็นสีทองอ่ะมันกลายเป็นไม่ทองเลย และบางภาพนะที่ถ่ายที่เป็นใต้ไฟแสงเหลืองเนี่ยก็จะติดแบบเหลืองแบบเหลืองส้มไปเลยก็มีนะครับผมอันนี้อาจจะต้องรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้กันไปนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ ส่วนเลนส์ ultra wide นะ อันนี้ทำมาได้ดีนะครับ ไม่ได้แพ้กันเลยนะกับเลนส์หลักเพียงแค่สีสันนะอาจจะไม่ได้เหมือนกับในเลนส์หลัก สีสันมันจะ diff กว่ากันกับเลนส์หลักอยู่นะ การเก็บ detail ดี อาร์ เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยใช้งานได้นะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆใน rate ราคานี้ผมบอกเลยนะเผลอๆเนี่ยน้อยแบรนด์มากๆนะครับที่จะให้เลนส์ Ultra Wide มาด้วยซ้ำใน rate ราคานี้ แต่ว่าตัวนี้ให้เลนส์ Ultra Wide มาด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวอืมการถ่ายภาพ macro นะเลนส์ macro ถึงแม้ว่าจะให้มาแค่ สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ ก็ตาม แต่ว่าเป็น macro ที่เป็นแบบ fix focus ด้วย เข้าใกล้เนี่ยในระยะ สี่ เซนนะทำได้ดีกว่าหลายๆแบรนด์ อันนี้พูดตามตรงเพราะบางแบรนด์เนี่ยทำออกมาเนี่ยวุ้นเละ detail อัด sharp เยอะเกินไปจนเนาะความละเอียดสองล้านเนี่ยแน่นอนเรารู้ๆอยู่แล้วมันหวังผลอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Redmi สิบ ตัวเนี้ยทำออกมาได้ดีกว่าหลายๆแบรนด์เยอะอยู่พอสมควรนะครับ สีสันค่อนข้างสดเอาไปถ่ายขำๆสบายๆเลย ทีนี้การถ่ายโหมดกลางคืนตัวนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกัน กลางคืนเนี่ยทำได้แต่เฉพาะในเลนส์หลักในกล้องหลังเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้แค่เลนส์หลักแต่ก็ทำออกมาได้ดี ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยทำได้ดีนะ detail สีสันสดใสดีนะครับ อาจจะมีบ้างที่ลดส่วนที่เป็นไฮไลท์ลงให้มันดูมี detail มากขึ้น อืมในการถ่ายภาพกลางคืน การถ่ายภาพบุคคลทำได้ดีในที่แสงน้อยก็ยังเก็บ detail ได้ดีนะ และทำหน้าชัดหลังเบลอได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆเลยนะครับ ในที่แสงน้อยมากๆเนี่ยแน่นอนครับอาจจะมีวุ้นวุ้นบ้างนะ แต่โดยรวมเนี่ยยังถือว่าทำงานได้ดีอยู่ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าใน rate ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาททำได้ขนาดนี้ ผมว่ามันเก่งแล้วนะครับผมนะจะไปคาดหวังให้มันตัวหู ตัวละหมื่นเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ งานวิดีโอครับผมของตัว Redmi สิบ ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นในเลนส์หลัก ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้สบายๆ มีการอัด sharp บ้างเล็กน้อยนะ แต่โดยรวมนะครับ frame rate นิ่งคมชัดดี การกันสั่นต้องบอกแบบนี้ว่าไม่มีนะ ต้องพยายามถือให้นิ่งๆเอา หรือจะต้องใช้ไม้กันสั่นช่วยอ่ะ อืม นะการโฟกัสครับรวดเร็วดีนะ แต่อาจจะมีการวัดแสงวูบวาบตอน auto focus อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาไปใช้งานจริงจังเนี่ย แล้ว auto focus วัดแสงวูบวาบอย่างนี้อาจจะลำบากอืมกลางคืน frame rate นิ่ง อันนี้ชอบนะครับ แต่ก็ยังสั่นเหมือนเดิมนะครับ ต้องถือให้มันนิ่งเช่นกัน ข้อดีคือมันไม่มีภาพซ้อนไงพอมันไม่มีการสั่น อี เอส แต่คุณก็จะต้องถือให้มันนิ่งมากๆนะครับ เพราะมันไม่มีการสั่นเข้ามาช่วยนะ แหมในราคานี้เนาะ ก็พยายามหาพวกไม้กันทรงกันสั่นมาใช้ ถ้าอยากจะถ่ายวิดีโอจริงจังจริงๆ อย่างน้อย frame rate ก็ไม่ drop นะ detail ก็ไม่ได้หายไปโฟกัสในที่แสงน้อยก็ยังทำได้ดีไม่ได้แพ้ตอนกลางวันเลยนะอ่ะต่อไปวิดีโอในเลนส์ Ultra Wide ครับ ตัวนี้ก็สามารถอัดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะทำได้ดีครับ มุมมองกว้างดีนะ และไม่มีการสั่นเช่นเคย แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าผมถือว่ามันโอเคนะ มีการอัด sharp เข้าไปเล็กน้อย ทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ย สีสันอะไรเก็บได้ค่อนข้างดีหมดเลยนะ ตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ ตอนกลางคืนก็ทำได้ดีครับ ไม่มีภาพซ้อนนะ ยังพอดูรู้เรื่องอยู่ ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งหมดทั้งมวลของตัว Redmi สิบ สรุปโดยรวมแล้วกันนะครับ ตัวนี้ถามว่าดีไหมในส่วนตัวผม ถ้าคุณมีงบประมาณที่จำกัดและอยากได้มือถือ อยากได้กล้องมือถือที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและงานวิดีโอ ผมบอกเลยตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมแน่นอนครับเรื่องของภาพนิ่งผมไม่ค่อยติดใจอะไร เพราะว่ามันทำได้ดีเกินค่าตัวมันอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างเท่านั้นเองในเรื่องของ White Balance ที่มันจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ปรับปรุงแก้ไขกันไป ส่วนเรื่องของงานวิดีโอก็อย่างที่ได้บอกไปเลยนะครับผมเรื่องงานวิดีโอมันไม่ได้มีการกันสั่นนะ แต่ว่าเรื่องของ frame rate อะไรต่างๆนานาค่อนข้างนิ่ง ถ้าคุณจะนำมันไปตั้งขาตั้งถ่ายตัวคุณพูดแบบเนี้ยสบายๆเลย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการกันสั่น ไม่ต้องกังวลเรื่องของการ auto focus ใดๆทั้งสิ้น เรื่องของ detail เรื่องของ frame rate ต่างๆนานานะ ถึงจะมี noise หน่อย คุณเพิ่มไฟหน่อยจบครับ สามารถตั้งถ่ายทำคอนเทนต์ของคุณได้สบายๆเลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้กันต่อไปนะ ปกติของ Redmi อยู่แล้ว ซื้อวันนี้ดีวันหน้าแน่นอนนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบหรือสนใจตัว Redmi สิบ ก็สามารถไปหาซื้อหาจับจองกันได้แล้วนะ ในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและตัว Redmi สิบ ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆ ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ